อายุมากขึ้นต้องควบคุมน้ำหนักและน้ำตาลให้ดีครับ เพราะน้ำหนักเนี่ย ถ้าเราปล่อยให้น้ำหนักเราเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น มันจะเป็นโรคอ้วน แล้วโรคอ้วนจะตามมาอีกหลายโรคครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ โรคทางไขมัน ไม่ว่าจะเป็นโรคกิปาถะเลยครับ จะตามมาเลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นโรคอ้วนโรคเบาหวานก็จะตามมา เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเบาหวานถ้าเป็นโรคอ้วน รับรองเลยครับว่า ท่านจะไม่มีความสุขในชีวิตเลยครับ ดังนั้นเราต้องควบคุมน้ำหนักครับ ควบคุมน้ำหนักยังไงก็คือหนึ่งควบคุมอาหาร กินอาหารที่มันมีประโยชน์ ผักใบ ผลไม้ที่ไม่หวาน ยกเว้นของทอด ไม่กินของมัน ไม่กินของหวาน อะไรที่มันแปรรูป อะไรที่มันเป็นมาจากแป้ง ต้องลด อันที่สองต้องออกกำลังกายครับ เพื่อจะลดน้ำหนัก ในเมื่อเราคุมอาหารเราออกกำลังกาย กินโปรตีนเข้าไปครับ กินให้เพียงพอแล้วโปรตีนมันจะเข้าไปซ่อมแซมสร้างเสริมกล้ามเนื้อ เพราะฉะนั้นแล้วนี่นะครับ อายุมากขึ้นต้องควบคุมน้ำหนัก อย่าปล่อยให้อ้วนนะครับ เอาไขมันออกให้หมดนะครับ โดยการออกกำลังกายนะครับ อย่าเติมแป้ง อย่าเติมน้ำตาลลงไป สิ่งเหล่านี้ร่างกายเราก็จะดีขึ้นแหละ แล้วออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ออกทุกวันนะครับ วันละ 45ถึง50 นาทีครับ หรือ 60 นาทีก็แล้วแต่นะครับ ให้มากที่สุดเพื่ออะไรครับ เพื่อเอาไขมันที่มันสะสมอยู่นี่ออกมาใช้นะครับ อย่าลืมนะครับโรคภัยไข้เจ็บทุกวันนี้มันมากมายเลยเยอะเลยครับ แต่ละวันละวันมีคนเจ็บป่วยจากโควิด นอกจะมีโรคใหญ่กว่าโควิดอยู่เราก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องสร้างทุนสำรองของร่างกายครับ ทุนสำรองของสุขภาพครับ ถ้าเราแข็งแรงการเจ็บป่วยเราก็จะน้อยลงหรือไม่เป็นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันต้องออกกำลังกายต้องควบคุมอาหารครับ คนเรานี่ตายแน่นอนครับ จะช้าหรือเร็ว แต่เรายืดอายุเราได้ไหมครับ เกิดแก่ตาย เจ็บเรายกเว้น หรือเก็บให้น้อยที่สุดนะครับ ให้มันเหลือแค่เกิดมันเลี่ยงไม่ได้ แก่มันเลี่ยงไม่ได้ แต่เจ็บมันเลี่ยงได้แต่ตายนี่ทุกคนตายแน่ แต่ขอให้มันยืดอายุไปนะครับ ควบคุมอาหาร ออกกำลังกาย กินโปรตีนให้เพียงพอ พักผ่อนให้อย่างน้อย 6-8 ชั่วโมง รับรองว่าสุขภาพของท่านดีแน่นอนครับ ขอบคุณครับ